ลักษณะของการจับหวี ไม่ว่าจะเป็นหวีเล็กหวีกลางหวีใหญ่ ลักษณะของการจับหวีจับเหมือนกันครับการบังคับหวีบังคับเหมือนกันครับ เทคนิคการพลิกหวีไปด้านหน้าโดยการใช้นิ้วโป้งดันไปด้านหน้า ให้ปลายนิ้วโป้งอยู่เหนือสันหวีครับ การพลิกหวีกลับ โดยใช้หลักการง่ายๆโดยการใช้นิ้วกลางกับนิ้วโป้งทำงานให้ balance กันแล้วงัดกลับขึ้นมาเหมือนเดิมได้ครับ ถ้าต้องการให้การจับหวีพลิ้วมากขึ้นสามารถชูนิ้ว ก้อยกับนิ้วนางขึ้นมา ในการบังคับหวีได้เช่นกันครับ ส่วนการจับกรรไกรนะครับใช้นิ้วนางสอดไปที่ห่วงและนิ้วโป้งนะครับปลายนิ้วก้อยพักเอาไว้ที่ปลายกรรไกรครับ วิธีจับง่ายๆนะครับกำแล้วแบ กำแล้วแบนิ้วโป้งใส่ แล้วตัด1 2 3กลับมาแบออกโดยการใช้นิ้วชี้ดันมันออกไปพร้อมกับอีก3นิ้วที่เหลือครับ ลักษณะของการจับด้ามมีดโกนนะครับให้3นิ้ววางอยู่ด้านบนของมีดโกนนะครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วโป้งจับตรงช่วงระหว่างหัวข้อต่อของด้ามมีดโกนนะครับส่วนปลายนิ้วก้อยอยู่บริเวณด้านจงอยของ ด้านหลังมีดโกนครับ ลักษณะของการจับแบตเตอรี่มี2แบบนะครับแบบที่1จับแบบธรรมดาเป็นลักษณะของการไถบริเวณด้านข้างแบบที่2เป็นการจับแบบปากกาครับใช้การตัดบริเวณด้านบนนี่เป็น2เทคนิคในการจับแบตเตอรี่แบบง่ายๆครับ คุณนะครับสำหรับการรับชมในคลิปนี้หวังว่าคงจะได้เกิดประโยชน์นะครับสวัสดีครับสำหรับอาจารย์บังสอนตัดผมชายไทศยาม